นี่รู้เปล่า
หืม
พิมพ์กับพัดอะมาคบกันแล้วนะเว้ย
จริงป่ะ
อืม
อืม
กีตา
หืม
เมื่อไหร่แกจะมีแฟนสักทีวะ
ก็ไม่รีบป่ะ
รีบหน่อยปะ
เหรอ
ฉันอะ มีอะไรดีๆมาแนะนำแกเว้ย
อะไรอ่ะ
นี่พี่เติ้ลพี่ชายเพื่อน เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นน่ารักนิสัยดีไม่มีแฟนแมน100%
โอ้ยดีอ่ะดีเวอร์
เลิศปะ
ว่าแต่ รูปนี้ไม่ใหญ่ไปใช่ปะ เอ้ยแกเนี่ยสมเป็นเพื่อนรักฉันจริงๆเลยมีแต่สิ่งดีๆมาแนะนำให้ตลอดเลยนะเป็นนายแบบปะเนี่ย
คัดมาแบบโอปป้าเลย
โอปป้ามากหุ่นดีอ่ะ
นี่ก็ดี ยาสีฟันน้ำยินตันโนตมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ช่วยป้องกันฟันผุลดหินปูนลดกลิ่นปากเอาหน้าเข้ามาใกล้ดิ ใช้ง่ายมากแค่อมกลั้วแปรงฉันใช้อยู่มันดีเว้ยคุ้มด้วยก่อนที่จะลองพี่เติ้ลเนี่ยลองนี่ก่อน
เราจะแนะนำสิ่งดีๆ ให้คนที่เรารักเสมอ ยาสีฟันน้ำยินตันนูดดีต่อสุขภาพฟัน